เงินเฟ้อ 2% กับ 8% ในระยะยาว เงิน 100,000 บาทของคุณจะเหลือเท่าไหร่ ในโลกของการเงินมีคำพูดหนึ่งที่เป็นจริงเสมอเงินที่คุณถือวันนี้ จะมีค่าน้อยลงในวันพรุ่งนี้ และตัวการหลักที่ทำให้เป็นเช่นนั้นก็คือเงินเฟ้อ inflation วันนี้เราจะมาพูดถึงผลกระทบของเงินเฟ้อในระยะยาว โดยเปรียบเทียบระหว่างเงินเฟ้อ 2% กับ 8% ว่าถ้าคุณมีเงิน 100,000 บาท วันนี้แล้วไม่ได้ลงทุนอะไรเลยมูลค่าของมันจะลดลงขนาดไหนใน 5 ปี 10 ปี และ 20 ปีข้างหน้า เงินเฟ้อคืออะไร และทำไมมันถึงสำคัญ เงินเฟ้อคือการที่ราคาสินค้า และบริการเพิ่มขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปหมายความว่าเงินของคุณสามารถซื้อของได้น้อยลงเรื่อยๆ เงินเฟ้อต่ำ 2% ถือว่าปกติสำหรับเศรษฐกิจที่มั่นคง เงินเฟ้อสูง 8% เริ่มกัดกินมูลค่าของเงินอย่างรวดเร็ว ลองนึกภาพว่าข้าวแกงจานละ 50 บาทในวันนี้อีก 20 ปีอาจต้องจ่ายมากกว่า 200 บาทถ้าเงินเฟ้อสูงถึง 8% เปรียบเทียบเงินเฟ้อ 2% กับ 8% ในระยะ 5 ปี 10 ปี และ 20 ปี ถ้าคุณเก็บเงิน 100,000 บาทไว้เฉยๆ ในที่ที่ไม่ได้ให้ดอกเบี้ย เช่นใต้ที่นอน หรือบัญชีออมทรัพย์ที่ดอกเบี้ยต่ำกว่าระดับเงินเฟ้อ ผ่านไป 20 ปีถ้าเงินเฟ้อ 8% เงิน 100,000 ของคุณจะเหลือแค่ 18,300 บาทในมูลค่าจริง เงินเฟ้อสูงเท่ากับว่าเงินหายไปเร็ว เงินเฟ้อ 2% ดูไม่ร้ายแรง แต่ในระยะยาวก็ทำให้มูลค่าเงินลดลง เงินเฟ้อ 8% เหมือนเครื่องจักรทำลายมูลค่าเงิน ถ้าไม่ลงทุนเลยเงินเก็บของคุณจะไร้ค่า ถ้าคุณไม่อยากให้เงินของคุณละลายไปกับเงินเฟ้อต้องทำอย่างไร ลงทุนในสินทรัพย์ที่เติบโตได้เร็วกว่าเงินเฟ้อเช่นหุ้น อสังหาหรือบิตคอยน์ อย่าฝากเงินเฉยๆ ในที่ที่ให้ดอกเบี้ยน้อยกว่าระดับเงินเฟ้อ เข้าใจเงินเฟ้อแล้ว ใช้มันให้เป็นประโยชน์แทนที่จะเป็นเหยื่อของมัน ในระยะยาว เงินสดคือสินทรัพย์ที่เสี่ยงที่สุดถ้าคุณถือมันไว้นานเกินไปโดยไม่ทำอะไรเลย คำถามคือคุณจะปล่อยให้เงินของคุณละลาย ไปหรือจะหาทางให้มันเติบโต ขอบคุณที่ติดตาม StackZ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stack Sats, stay humble.